ใส่พีเอสไม่ได้
เป็นนิดหน่อยอะ
ให้ลูกเอา ลูกบ้วนเลยอ่ะ
ลูกบ้วนเลยพี่ไม่ได้
นี่มีตัวเจ๋ง
ปกติเขาต้องชอบของแพงนะปืน
ดูมันครับดูดู เอฟ ซี ผมดู เอฟ ซี ผม ดูมันดูมันล้อเลียนล้อเลียน
ติดตามทุกคลิปโอ้เนี่ยครับอ่าของของในกลุ่มก็เทรดกันไปมาอันนี้ก็เกาะของเขาแล้วก็มาอยู่กับผม
แล้วมันจะไปไหน
อยู่กับกลุ่มเรานี่แหละไม่ไปไหนสักพักหนึ่งอันนี้อาจจะมาหาผมก็ได้
เอาปะล่ะ
นั่นไง นั่นไง ง่ายอยู่ใกล้ๆแก้แค้นไม่ได้ด้วย
อี เอ็น ซี ครับ สี่หนึ่งหก เอ ห้า ความแรงประมาณสามร้อยเจ็ดสิบครับลูกที่ใช้ ศูนย์จุดสองห้า แรมเพจครับ แมตช์นี้นะผมย้ายข้างมาอยู่ฝั่งเขียวแล้วนะครับ
ของแท้
ยังคงเหมือนเดิมครับใช้ปืนเดิม standard ตัวนี้เกียร์เดิม standard ไม่ทำอะไรเลย ท่อเหลืองท่อทองเหลืองโรงงานยางฮอปอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นยางโพครับยางเก่าใช้ไม่ได้จริงๆนอกนั้นเดิม
ไม่ต้องถามนะว่าทำไมได้กล้าม ไม่ต้องถามว่าทำไมได้กล้ามนี่ต้าไปฝั่งไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปซ้ายอ่ะซ้ายไม่เล่นเลยเลย ซ้ายไม่ลองเล่นเลย
ไปเดี๋ยวผมพาพี่ไป ผมจะเอาพี่บังตัวผม
ทำไมมีแต่คนรักกูจังวะ
ใช่ไหมพี่
มีแต่คน ต้องการอะไรจากกูเลยนะ
ยังไม่ได้คอนเทนต์
ตันขึ้นกากบาทเลย
ไหวเปล่าไหวพี่ถ้ากากบาทไหวอยู่แต่ไปไอ้นั่นเลยอ่ะ
ดูฟังเสียงเกียร์ก่อน
เสียงแบตหมดเลย
โอ้โหแม่งเชียบ
เสียงอ่ะเหมือนพี่ไม่ได้เลี้ยงชิมเลย
โอ้ยปืนเดิมปืนเดิมโรงงาน
ปืนเดิมไม่ได้เลี้ยงชิม
แม่งเดิมจริงๆอ่ะ
เออเดิมจริงถ้าเสียงแบบนี้
กันปืนเดิม
แม่งงึดงึดงึด
เขาบอกว่าเขาปืนเดิม
อืมปืนเดิม
ปืนเดิม เดิมจริงๆ
ที่ผมไปขวา
How met ฮะสิบห้า
อ้าวได้อยู่ใกล้เคียงไป
โอเคครับอ่าสีเขียวเตรียมพร้อมนะครับ
ระวังในป่านะระวังในป่านะ
สีเขียวพร้อมนะครับ เตรียมตัว
สายสองสายแค่สองสายแค่สอง สายแค่สอง โอ้โหกระบอกนี้กระบอกนี้บอกตรงครับมันอืดมากช้ามาก เฟืองสิบแปดหนึ่งมอเตอร์เดิม โอ้โหแม่งอืดมาก ลูกวิ่งช้ามาก
เวลาเกิดนะครับคนที่ถูกยิงนะครับยกมือ เดินกลับมาที่จุดเกิดและบังเกอร์เกิดแล้วเกิดได้เลยนะครับ
โอเคได้หนึ่งคน โอ้โห ผมต้องใช้จำนวนกระสุนเยอะมากครับในการที่จะเอาออกไปหนึ่งคน พี่วุฒิโดนเว้ย
ระวังนะพี่กระสุนกระสุนกระสุนมาทะลุ
<laughs>
ออโต้อย่างเดียวเลยแต่ต้องออโต้บ้างแล้ว
หลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านหลังบ้านกัปตันเอาหลังบ้านก่อน
พี่ไม่หน่อย
กัปตันระวังหลังบ้าน หลังบ้าน ของมัน
ซ้ายไม่เห็นซ้ายไม่เห็น
ระวังระวังระวังบังเกอร์นี้นะ
เอ็ม เอ็ม พี ไฟว์ มีนะ เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะ โอ้โหมาอยู่นี่เลยเว้ย บ้านส้มแล้วบ้านส้มแล้ว
ซ้ายขึ้นซ้ายสุดซ้ายสุดบ้านดำ ซ้ายสุดบ้านดำ
แม็กนั่นแหละนั่นแหละอยู่ในบ้าน
ซ้ายสุดบ้านดำซ้ายสุดบ้านดำ
ระเบิดโดนไหมระเบิดโดนไหม ไม่เงียบวะ เฮ้ย อย่างนั้นแหละ
ยังมีเวลาเกิดอยู่นะครับ
เขียว เขียวแดงข้างหน้าเข้าไปในบ้านดิเข้าไปในบ้านดิจะแทงเลย กัปตันเข้าไปในบ้านแล้วแทงเลย
เวลาเกิดใกล้จะหมดแล้วนะครับเวลาเกิดใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ต้องไปช่วยกัปตันคนหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งตกไอ้เหี้ยเลย กัปตัน เออตามมาละ เจอใครบ้าง
เชิญที่อ่ะถอยหลังครับ
อย่าถอยมานะอย่าถอยมานะ
คนที่กำลังเดินกลับไปเกิดเกิดได้เลยนะครับเดินกลับไปเกิดได้เลยนะครับคนที่ถูกยิง หมดเวลาเกิดแล้วนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะครับใครที่ถูกยิงนะครับหลังจากประกาศนี้นะครับยกมือค้างไว้เดินชิดขอบสนามออกนอกสนามได้เลยนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะครับ
ขึ้นไม่ได้เลย
เออไม่เป็นไรดีแล้วดันไว้ก่อน
ซ้ายอยู่ในบ้านนั่นเป็นสีดำ
โอเค รับทราบ ไม่โดนจริงเหรอวะ ตะจุนมั้งตะจุนมั้ง อยู่หน้าจุดกองยาง
ฝั่งฝั่งขวาขึ้นหนึ่งคนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน กองยางออกแล้วกองยางออกแล้ว
คนที่ถูกยิงนะครับเดินออกนอกสนามได้เลยนะครับหรือถ้ายืนชมนะครับยืนชิดขอบสนามไว้นะครับ
ก็ตามผมมาไหม
เออ
ผมจะเอาบ้านหลังนี้
หลังไหน
บ้านหลังนี้
แน่ใจว่าขวามีนะ
หมดเวลาเกิดนานแล้วนะครับ
ไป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  เยอะมากกูเจออะไรอยู่วะเนี่ย เย็ดแม่ตีเป็นกองชุดเลยกู เดิน โว้ยมัวแต่มองกระสุนตัวนี้ตายห่าเลยกู เออ ตายแบบโง่ๆครับแมตช์นี้ ไม่ไหวจริงๆตัวนี้อืดมาก สำหรับใครที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแล้วมีความสนใจอยากจะลองเล่นบีบีกัน airsoft กัน ความตั้งใจของคุณนะอาจจะดูลังเลนะแต่ขอให้ลองเปิดใจครับมาเลยครับมาตัวเปล่าๆมาคนเดียวเนี่ยแหละ บีบีกันเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากครับขอแค่เราเปิดใจแล้วก็อยากมาด้วยตัวเองมาคนเดียวหรือจะชวนเพื่อนมาคนสองคนเนี้ยมาลองเปิดดูลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูครับผมเชื่อว่าจะเกิดความประทับใจในการเล่นครั้งแรกแน่นอน
พี่หน่อยพี่ลืมข้างบน กีตาร์ไปสีไหนจ๊ะ
สีเขียว
เขียวหุยนี่มันซองอันนั้นนี่หว่า เฮ้ยพี่ปืนต้องมาแล้วพี่
มี แต่ไม่ได้มาใช้นั่นเอง กลัวมันจะโหดร้ายเกินไป
เขาบอกว่าปืนปืนพกยิงนี่คือยะอันนี้ก็พก
โอ้โหออกทีร้อยนัดเลยนะ
พี่ก็ใส่สักยี่สิบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปกูก็โดนเขายิงตลอดเลย
เออ
ไม่ได้ไปยิงเขา
งั้นวันหลังผมเอาปืนลูกระเบิดไปเล่นก็ได้ดิ
ได้หมด
แต่ใส่แต่ใส่ลูกน้อยๆ โอเคนะ
ไม่ลูกบานได้แต่เอาเป็นที่มันยิงมันฉีดน้ำไม่เอานะ
โอ้นี่โดนทีร้อยพนัดเลยนะ
เออสบายสบายได้เลย
อ่าพูดเองนะพูดแล้วนะ
จริงลูกยิงระเบิดที่มันเป็น เอ็ม เจ็ดเก้าอ่ะ
อ่าเนี่ยเจ็ดเก้า
ที่มันยิงแล้วบานอ่ะ ไม่เอาเป็นยิงเป็นเส้นนะ
อ่า เนื้ออันนี้แบบบาน
อ่าเดี๋ยวโอเคเล่นได้
โอเค
สนามเล่นได้
มันวิ่งไปอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
เปรต
ไปไหนดีพี่รอบนี้
อืม
ไปไหนดี
เอ้ย
<laughs>
อัดด้วยเปล่าวะเนี่ย โอ
อัดไว้อัดไว้อัดไว้
้ เขียวมาเลยอ่ะ เออ เอ
แม่งเล่นยากเหมือนกันเล่นยาก
อยากยากยาก
ไปไม่ถึงครึ่งสนามเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามแรมมารีนาบีบีกันระยองครับ กับลายสนามใหม่ เปลี่ยนแม่งทุกสัปดาห์เปลี่ยนจัง ใครยิงวะเสียว โอเคครับรอบนี้บอกตรงว่า อี แอนด์ ซี ตัวนี้แม่ง อืดชิบหายปืน เนื่องจากว่ามันเป็นปืนเดิมๆโรงงานครับมันก็ไม่แปลกอัตราทดเฟืองเนี่ยน่าจะสิบแปดต่อหนึ่ง อืดมากทั้ง semi และ auto เรียกว่าเอามานี่เป็นภาระล้วนๆเลยครับ แต่ความแม่นเนี่ยใช้ได้ จากการที่ผมล้างท่อแบบสะอาดแบบเอี่ยมๆเลย ล้างท่อแบบเนียนๆ ความแม่นค่อนข้างโอเค
ใส่ให้แล้ว
ใส่อะไรเหรอ
กระสุน
โอเค thank you
เอ้ยระยะเท่ากันแล้วทิว
ผมชอบคนเนี้ยเช็คระเบิดให้ผมด้วยอะ
เออดิมันต้องอย่างนี้ดิพี่
คนนี้เช็คระเบิด
นี่ไงเอาเอาเอาจากแม็กหนึ่งใส่ให้
นี่พี่ตาดิ
ที่จมดาวมาหน่อยนึงพอๆกัน
โดนไหมครับระเบิด
อย่าเพราะมันลงตรงในบ้านเลยไง
ใช่ มันลงพอดีเป๊ะ
ลงไอ้ เพราะเห็นเห็นอยู่ว่ามีคนแล้วแม็กโยนไปแม่งแม่นเนี่ยผมก็เงียบโดนไหมครับไม่โดนเลยแม่งเงียบแม่งเงียบเว้ย
แข็งซ้ายใช่ไหมครับ
เฮ้ยอยู่รถบัสก็น่าเล่นนะ
ใครขาย ใครขายก๋วยเตี๋ยวพอก
เออ
แกงส้มไปไปช่วยเขาส้มไปเอกับตัน
ทำไมชมก็นู่นอ่ะไปค้ำนู่นเลยค้ำบ้านดำ
เดี๋ยวผมไปส้มด้วยตรงกลาง
ไปแปะบ้านส้มเลย ไปแปะบ้านส้มเลย ปืนสั้นมีไหม
มี
เออ
ไม่เคยไป
อะไรของกูวะ ขวาหนึ่ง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  บ่อปูนบ่อปูนบ่อปูน หน้ารถบัสมาแล้วหน้ารถบัส หน้ารถบัสมาหน้ารถบัสมาแล้ว ตามมาแล้ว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 
ซีแซดหนึ่ง
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านหน้าบ้านนะ
บังเกอร์แดงนะบังเกอร์แดงนะกัปตันนะบังเกอร์แดงนะ สี่แซดสี่แซด สี่แซดออกแล้วสี่แซดออกแล้ว
โอเค มันมันจะมียางยางตรงข้างหน้าเราอ่ะหนึ่งคน เด็กใหม่
เดี๋ยวผมไปเข้าไปหากัปตันนะ
โอเค
ไปบ้านดำไหมเดี๋ยวมีเวลาเกิดอยู่
มันโอเค พี่ล็อก
จะเอาไงใครจะล็อกไหน
เอางี้ผมล็อกที่ไฟก่อนไหม
กัปตันล็อกกัปตันล็อกซ้ายนะ
อ่ะ
ผมมอง
ไปไป
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง อุ้ยจากไหนวะ
หาไม่เจอเลยว่ะเดี๋ยว
แม็กขึ้นมาแล้วแม็กขึ้นมาแล้วกัปตันมา
ไป
โลมาตัวหนึ่ง
ยางยางหน้าพี่อ่ะพี่แม็กมันพ้น ยางเขียว
ใครยิงตูดกู ใครยิงตูดกู ไอ้ที่ มีเด้งมาด้วยเหรอจังหวะนี้ ได้พี่เอกเว้ยได้พี่เอกได้พี่เอก กัปตัน กัปตัน ตามมา
ภายในเจ็บห้องห้องก่อนไป ออกหมดแล้ว
ยังมีเวลาเกิดอยู่นะครับยังมีเวลาเกิดอยู่นะครับ
กัปตันดูซ้ายดูซ้ายด้วยนะ
เหลือเวลาเกิดอีกสามสิบวินาทีนะครับ เวลาเกิดใกล้หมดแล้วนะครับเวลาเกิดใกล้จะหมดแล้วนะครับ
พี่ไปซ้าย
เออ
บ้านบ้านฝั่งนู้น
โอเค รอให้แกเล่นไปก่อน รอแกเผลอก่อน
ไปที่ถูกยิงหลังจากประกาศนี้เป็นต้นไปนะครับเดินออกนอกสนามได้เลยนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะครับ
รถไฟทางทางมุมฝั่งนู้นพี่สอง
โอเค
บ้า รถไฟเหลือหนึ่ง
เวลาเกิดแล้วนะครับเวลาเกิดแล้วนะครับใครที่ถูกยิง ใครที่ถูกยิงนะครับออกนอกสนามได้เลยนะครับเวลาเกิดแล้วนะครับ
เช็คเจแปนให้หน่อยเช็คเจแปนให้หน่อย โอเค
เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ
มันเกี้ยวมันใกล้เขียวเกิดเกียร์ กากบาทปล่อยแล้วหนึ่งพี่ขึ้นมาแล้ว พี่อยู่หลังบ้านเรา พี่อยู่เมืองเกี้ยวกับกากบาทหลังบ้าน
กัปตัน กัปตัน
ยิงไม่ได้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเรารอเคลียร์เจแปนก่อน พวกเรากำลังไปเคลียร์เจแปน ผมจะเอา เอช เค นะ เอช เค อยู่หน้าเราเนี่ย
ได้พี่มีใช่ไหม
ผมจะปืนสั้นไปแย่เขา โอเคกัปตัน กัปตันมองหน้าต่างนี้ไปแล้วมอง แล้วมองไปทางขวา
โอเค ให้เกียร์อยู่ตรงไหน
นี่ข้างหน้าเรา
โอเค
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สกรรมสกรรมจ่อมา เดี๋ยวเพิ่ง มาหาเรา พี่ยังขึ้นไม่ได้
ตะกำอยู่ตรงไหน
สกรรมอยู่มุมฝั่งนู้น
โอเค แม็กตะกำมีตะกำมี ตะกำอยู่ซ้าย
เกิด
เจอปะ
พี่โชคไอ้ที่อยู่จุดเกิด
อยู่ซ้ายอยู่ขวา
อยู่ตรงมุมฝั่งขวา
แบ็คไปแล้วแบ็คไปแล้ว
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับเหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ เช็คทุกมุมนะครับ
ปล่อยให้เป็นอย่างนี้เนี่ย
เย้
จบเกมนะครับจบเกมนะครับจบเกมแล้วนะครับ
แล้วไปเอาปืนให้
โอเคเป็นระบบ สวยงาม
กูเห็นแล้วมึงตั้งปืนรอกูอ่ะ กูแตะกูแตะแม่งเน็ตเคอยู่ตั้งปืนเงี้ย กูยังใจครับเกิดกูตั้งตายแน่เลย
ไม่ทันเลยพี่อยู่
เค ผมก็มาเอ๊ะเมื่อไหร่พี่เอกจะไปสักทีนะ
พี่อยู่กากบาทหลังบ้านอ่ะตะโกนเลย
โอ้แต่วันนี้จริงก็ลมหมดเลย ปกติไม่เคยลมหมดบัคเกอร์ไลน์นี่แม่ง
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูเขาไม่เปลี่ยนหรอกเพราะเขาขายกระสุนดี
โอเคโอเคบันทึกกันหมดแล้ว
วันนี้เหมือนมีเครื่องเสียงอะ
บังเกอร์นี้ลายนี้ขายลูกกระสุนดีใช่ไหม
โคตรจะไกลเลยอะ แม่งวิ่งไปคน
ปกติผมจะเล่น semi นะมาวันนี้แม่งกูต้อง auto อย่างเดียวเลย
เหมือนสภาพเลยพอโดนปั๊บหมดเลย
แหม auto auto สีข้าง
เฮ้ยโอ้โหไอ้คิวมันแม่นว่ะ
ปกติ semi ที่มา auto แล้วมาแจ็คพอตโดนผมด้วย โดนชุดหนึ่งเจ็บๆ
แล้วแล้วคืออะไรรู้ป่ะ auto เป็นอะ standard เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ standard
ตาปืนสั้นป่ะพี่ต้า
ฮะเอาอีกเหรอ double barrel เหรอ
double barrel
ปืนเดิมๆเลยนะ
อ่ามัน standard ไง
ปืนโรงงานยิงอ่ะ ขนาดยางฮอตยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อุ้ยไปแล้วอ่ะ
ไม่ถึง ไม่ทำด้วยไม่ถึงเมื่อไหร่ลูกเบิดไม่ทำด้วย